ตากว่าพี่ ขออนุญาตครับ จอดก่อนครับจอดก่อนครับ นี่นะครับจุดแรกนะครับที่รถเมื่อสักครู่นี้นะเข้าได้นะครับมีอยู่สองจุดด้วยกันนะครับอันนี้จุดแรกนะครับนี่นะครับบริเวณด้านนี้เลยนะครับอยู่ตรงบริเวณห้องน้ำห้องน้ำนี่นะครับเนี่ยจะไปถึงนู่นเลยทางเข้า อ่ารถเมื่อสักครู่นี้เป็นของจังหวัดตากนะนี่นะครับเดี๋ยวแผนกล้องมาทางนี้นะครับ เขาอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับเพราะว่าป้ายเขียนว่าทางเข้านะครับผมเขาก็เลยเอาเข้ามานะครับจุดแรกนะครับตรงห้องน้ำนะตรงห้องน้ำเนี่ยมาจากบึงสีไฟจุดแรกนะครับผมนี่นะครับทางเข้านะครับผมเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปดูจุดที่สองนะครับที่เขาสามารถเข้าได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีเราต้องแก้ไขกันในสองจุดนี้ก่อนนะเพราะว่าจุดที่ป้อมเนี่ย เข้าไม่ได้แน่นอนเพราะว่าพวกผมอยู่นะครับผมจุดแรกคือจุดที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองกันครับ นะครับตรงนี้นะครับเป็นหัวโค้งนะครับหัวโค้งนะครับหลังบึงสีไฟ ทีนี้นะครับเราปิดไว้นะครับก็จะมีนะครับชาวบ้านนะมาเปิดนะครับมาเปิดแล้วเพื่อเอารถเข้าไปนะครับตกปลานะเดี๋ยวผมปิดไว้เลยนะครับผมอันนี้จุดที่สองนะที่เขาจะเปิดนะอันนี้เดี๋ยวผมมาตรวจสอบแล้วเดี๋ยวผมปิดให้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สามกันนะครับที่รถยนต์สามารถเข้าได้แต่ตรงเนี้ยมอเตอร์ไซค์เขาเอาเข้าเดี๋ยวผมปิดเลยครับผมครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมออกมาตรวจใหม่ โอเคครับ ครับและจุดที่สามนะครับจุดที่สามนะครับจะเป็นบริเวณแยกนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นทางเปิดไว้เนี่ยนะครับเป็นทางเปิดไว้นะครับจุดที่สามนะเป็นทางเปิดไว้นะครับทีนี้คนที่ต่างอยู่ต่างจังหวัดนะครับเขาก็ไม่รู้นะครับเขานึกว่าทางตรงนี้สามารถเข้าได้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเขาเปิดไว้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้ผมปิดกลางคืนเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับมานะครับจอดรถทางด้านในนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีคนนะครับมาเนี่ยครับตกปลานะครับตกปลานะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ออกหมดนะครับผมนะเพราะรถมันมาจากทางซ้ายทางขวาได้พอเขาเห็นทางเปิดเสร็จปุ๊บเขาก็จะเข้ามาข้างด้านในทางเจ้าหน้าที่นะครับยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาประสานกันอีกทีนะครับว่าเราควรจะทำยังไงต่อไม่งั้นจะมีรถเข้าอย่างเงี้ยทุกวันนะครับผมนะครับผมอันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตรถออกก่อนเลยนะพี่นะ เดี๋ยวจอดทางด้านนอกเลยครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับ